มาชมข่าวกันต่อค่ะ 24 เมษายนของทุกปีค่ะ จะตรงกับวันก่อตั้งวันเทศบาลทั่วประเทศนะคะทำให้วันนี้ในหลายพื้นที่มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันเทศบาลขึ้น ไปดูบรรยากาศที่เทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ วันนี้ก็มีการจัดกิจกรรมวันเทศบาลประจำปี 2557 ซึ่งก็จะตรงกับวันที่ 24 เมษายนของทุกปีค่ะ ซึ่งวันนี้ก็มีการจัดกิจกรรมเยอะมากเลยนะคะ ในส่วนของเทศบาลนครหาดใหญ่โดยเฉพาะเรื่องของการมอบของขวัญให้กับเด็กที่เกิดตรงกับวันเทศบาลการมอบรางวัลให้แก่ผู้ชำระภาษีโรงเรือนและที่ดินดีเด่น รวมไปถึงการมอบรางวัลให้กับพนักงานข้าราชการที่สังกัดอยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเทศบาลนครหาดใหญ่ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างขยันหมั่นเพียรด้วยค่ะ โดยวันนี้ดร.ไพรพัฒโนนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่บอกว่าทางเทศบาลนครหาดใหญ่ได้จัดให้มีการมอบรางวัลแก่ผู้ชำระภาษีโรงเรือนและที่ดินดีเด่นประจำปี 2557 ซึ่งชำระภาษีได้ถูกต้องและครบถ้วนสม่ำเสมอไม่เคยค้างชำระภาษีรวมไปถึงการมอบของขวัญให้แก่เด็กที่เกิดตรงกับวันเทศบาล ซึ่งในส่วนของวันนี้นะคะก็มีเด็กที่เกิดในวันที่ 24 เมษายนปีที่ผ่านมา 5 คน แล้วก็รวมไปถึงผู้ที่ชำระภาษีโรงเรือนและที่ดินดีเด่นประจำปี 2557 ที่ทางเทศบาลได้มอบรางวัลให้จำนวนทั้งสิ้น 10 ราย รวมไปถึงมีบริษัทหน่วยงานต่างๆนะคะที่อยู่ในพื้นที่ของเทศบาลนครหาดใหญ่ได้รับรางวัลจากเป็นการเป็นผู้ชำระภาษีของโรงเรือนและที่ดินดีเด่นประจำปี 2557 ด้วย ขณะเดียวกันวันนี้ก็ยังมีการมอบรางวัลพนักงานดีเด่นให้แก่ข้าราชการและลูกจ้างกว่า 100 คน ทั้งกลุ่มพนักงานเทศบาล กลุ่มลูกจ้างประจำ พนักงานจ้างตามภารกิจ กลุ่มพนักงานจ้างทั่วไปเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และยกย่องผู้ทำความดีที่ได้ตั้งใจทำงานด้วยค่ะไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของดร.ไพรพัฒโนนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่ที่พูดถึงกิจกรรมเนื่องในวันเทศบาลค่ะ
เทศบาลนครหาดใหญ่ก็เป็นเทศบาลเก่าแก่แห่งหนึ่งของประเทศไทย มีนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาล มาหลายคนแล้วนะครับ แล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่มา รับตำแหน่งจากการเลือกโดยตรงของพี่น้องประชาชนชาวนครหาดใหญ่ และวันเทศบาลเนี่ยเราถือว่าเป็นวันที่ เป็นวันหนึ่งที่สร้างความสามัคคีและก็สร้างขวัญกำลังใจสร้างความสามัคคีให้กับองค์กร และที่สำคัญเนี่ยเป็นการให้กำลังใจให้กับคนทำงานที่ทำงานดี จนเป็นพนักงานดีเด่นเพื่อให้เพื่อนร่วมงานได้เห็นเป็นตัวอย่างและก็ได้รับทราบเพื่อจะได้ ไปพัฒนาตนเอง ในขณะเดียวกัน ก็เป็นการขอบคุณผู้ที่เสียภาษีดีเด่น เราทำพิธีทั้งพิธีศาสนาพุทธและศาสนาอิสลาม และก็ทำกันในสำนักงานเทศบาลในวันนี้ครับ